ต้มมาม่าครับพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ก็อยากต้มมาม่าครับ แต่ว่าข้าวแลงกินแล้วเด้อพี่น้อง ก็อยากต้มมาม่าก็เลยสิต้มมาม่ากินครับ แต่พี่ไปไสนอ นี่ครับพี่น้อง ฝนก็ตกแห้งแห้งครับวางแลง ตกคักตกแน่ฝนก็ได้ เท่าปานนี้ก็ยังรินบ่แมบบ่แมบอยู่ครับพี่น้อง ฝนก็มาแต่หัวปีแต่ว่าบ่แม่นสิแล้งซะติครับปีเนี้ย ข้าวแลงก็กินแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่าบัดคิดอยากต้มมาม่า <laughs> ก็เลยสิต้มมาม่าต้มสองห่อพุ่นเด้ครับพี่น้อง <laughs> กินผู้เดียวแต่ว่าต้มสองห่อ <laughs> ครับผม เสียวหอมใส่ได้ครับพี่น้อง หอมเนี่ย ใบหูดครับที่ขาดบ่ได้นะครับเพิ่มความหอมใส่กันนะครับ คือใบหูดนะครับ ที่สำคัญครับผม ผักครับ ผักใส่ไปเลยครับผัก นี่ครับผัก ผมจะใส่เป็นผักคะน้ากับผักกะหล่ำนะครับ ต้มมาม่านี่ต้องใส่ผักหลายๆครับพี่น้อง คันจั่งซั้น มัน กลืนบ่ลงแหมครับคันบ่มีผักนำแหม <laughs> แม่มบาดนี้จั่งใดสิกินเบิดบาด เทิงผัก ก็คักบาดเนี่ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อครับ ต้มมาม่า <laughs> เห็น พี่น้องบ้านเราเพิ่นออกไปไต่กบไต่เขียดหลายหลายครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้กันบ่นะครับแต่ว่าฝนนี่ตกแรงแท้ครับเหลียวลงไปทุ่งเต็มน้ำเต็มไร่นาพอรอไปเลียอยู่ครับพี่น้อง พออยู่เรือนนี่เลาก็ไปบ่ทันมาอยู่ครับบ่รู้ว่าเลาสิได้บ่ ผมก็ว่าสิไปล่ะครับ หม้อแบต บ่มี <laughs> หม้อแบตมีอยู่สองหัวครับ พ่อเลาเอาไปทั้งสองหัวเลยครับสำรองไว้ ปกติก็มีสามล่ะครับหัวหนึ่งมันร้าง ไปมาผมเลยตัดสินใจบ่ไปดีกว่าให้เซียนเพิ่นไป <laughs> ครับ นี่ครับ ใกล้สิได้ที่แล้วครับพี่น้อง น่ากินขนาดเลยครับผม ได้แล้วครับพี่น้อง น้ำสิบก สิบ่มีน้ำซด บรรยากาศแบบนี้ ต้อง กินนี่ยังร้อนๆครับครึ้มเบิดมื้อเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ผมว่ามื้อเว็นนี่ช่วงที่ฝนสิตกนี่ มืดมาส่ำกันครับ อั่น ยาม รอสิทุ่มหนึ่งไหมครับ ขนาดช่วงฝนตกประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับฟ้ามืดมา ผมละว่าแม่น คือจั่งกับ อิหยังจักอย่างหนึ่งแหละครับเป็นแบบ มันสิมืดความมืดนี่ปกคลุมเลยเด้อครับพี่น้องยันแหงนคอขึ้นเบิ่งฟ้าขี้ฟ้าไหล เรียนๆโฮมกัน ผมว่าป๊าดสนุกวันนั้นล่ะพอตกลงมาแบบฟ้ารั่วเลยครับพี่น้องฝนก็ได้ ตกคักตกแน่อีหลี เท่าปานนี้ยังรินมอแมบมอแมบอยู่ครับพี่น้อง ครับบัดนี้สิกินมาม่าแล้วครับพี่น้องอย่ามันอืด <laughs> มาเด้อครับเด้อมากินนำกันนะครับพี่น้อง <laughs> ครับก็ ส่ำนี้แหละเด้อครับพี่น้องแฟนเพจแฟน YouTube ก็ได้